ตัวละครของพีชกับธีร์เนี่ยคือเป็นตัวละครที่โตขึ้นด้วย บวกกับพวกเราที่ก็อายุเยอะขึ้นเหมือนกัน
อืม อืม
<laughs> มันก็จะมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ปรับจูนกันได้ง่ายมากขึ้นครับผมเพราะว่าด้วยความที่เรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องที่พวกเราเล่นด้วยกันเป็นเรื่องที่สี่แล้ว
ใช่
ใช่มันก็ไม่ต้องมาปรับจูนอะไรกันมาก อาจจะมีแค่เวิร์กช็อปเข้าตัวละครนิดหน่อย
สำหรับผมทั้งง่ายขึ้นและยากขึ้นครับผมมันง่ายขึ้นเยอะคือเราเข้าขากันมากขึ้นแล้วก็เรื่องเนี้ยปอนแบบการแสดงก้าวกระโดดแบบก้าวกระโดดมากรู้สึกว่าแบบ
ครับ โอ้ย ต้องขอบคุณคุณมากเลยครับ
อุ้ยจริงๆจริงๆการแสดงแบบก้าวกระโดดมากแล้วรู้สึกว่าเออมันทำให้แบบเวลารับส่งเวลาอยู่ในซีนเนี่ยมัน flow แล้วก็หลายๆซีนที่มันยากๆมันกลายเป็นง่ายไปเลยแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันก็แอบยากนิดนึงที่ว่าพอเราเจอตัวละครคุณธีร์ที่มัน เออเป็นตัวละครที่มัน dynamic แบบ dynamic มากๆหรือว่า
ได้เป็นมากๆพูดจาคือยากมากในการที่จะต้องพูดแบบนั้นแล้วก็ต้องรู้สึกจริงๆ
ใช่แบบคำพูดที่ใช้อย่างเงี้ยอย่างแบบลุกโชน
อืม
เอ่อสาแก่ใจมันไม่ใช่คำพูดที่คนทั่วไปมันจะพูดอ่ะมันต้องนึกแล้วพูดอ่ะซึ่งตรงนั้นอ่ะมันยากมากแล้วก็รู้สึกว่าพอเข้าซีนด้วยกันอ่ะการที่ต่อเป็น
สาแก่ใจ ใช่ มันยาก
conversation บางครั้งมันก็จะยากขึ้นด้วย
ครับ
แล้วแฟนไม่มีเหรอ
แต่ไม่มีมีแต่คนคุย มีแต่คนคุยคนไม่คุย เจ็บ
เรื่องนี้จะเป็นเรื่องอีกมิติหนึ่งที่คนยังไม่เคยเห็นเกี่ยวกับเรื่องของพี่ปอนด์ภูวินนะคะ หนูรู้สึกว่าเขาเป็นแบบเป็น partner ที่ช่วยเหลือกันตลอด เวลาไปซื้อของอะไรอย่างเงี้ยแบบไปซื้อของกับพี่ปอนด์ที่แบบอุ้ยเดี๋ยวซื้อไปฝากภูวินเดี๋ยวสั่งไปเผื่อภูวินแบบเขาเหมือน support กันตลอดอะไรเงี้ยเราเห็นแล้วก็แบบอุ๊ย น่ารักจัง
มันเป็นความธรรมชาติที่ที่หาได้ยาก หมายถึง moment หาได้ยาก ผมเห็น moment บางทีแบบมันทำด้วยอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็อุ้ยถ่ายดีกว่ากำลังจะหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายไม่ทันละอะไรอย่างเงี้ยเลยหรือบอกว่าเพิ่งมายืนด้วยกันหน่อยพี่พี่ถ่ายรูปคู่ใช่ไหมเออพี่มาถ่ายเดี๋ยวผมไปแต่ ไม่ <laughs> จะยืนอยู่ตรงนั้นห่างกันอะไรเงี้ยคือมันเป็นความแบบ moment หาได้ด้วยตัวเรา ไม่ใช่ตัวเขา
หน้ากล้องเป็นยังไงหลังกล้องนี่หวานกว่านั้นฮะ
เรียกว่า perfect นะฮะที่สุดมหาตึก GMMTV เป็นคู่ที่เรียกว่าตัวท็อปย่านตึกอโศก แล้วก็แค่เดินเข้าคู่กันก็เป็นคู่ที่เป็นโอ้โหพระเอกกับนายเอกที่ สุดยอด แฟนคลับน่าจะชื่นชอบกรี๊ดพวกผมเองกรี๊ดกันเลย
คือเคมีเขาสองคนเนี้ย ดีนะ หนูรู้สึกว่าพอเข้าด้วยกันนะแล้วแบบได้เห็นบรรยากาศมันก็แอบฮอปทุกคนต้องรอดูค่ะ
แค่คนขี้เหงา ที่ต้องการใครสักคนที่คอยอยู่ใกล้ใกล้ๆโอ้โอ้